วิจัยที่ข้าพเจ้านะคะได้ไปศึกษามาเกี่ยวกับเรื่องม้าทรงความเป็นเทพกับความเป็นมนุษย์ ปฏิบัติในพื้นที่พิธีกรรมงานประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะก็คือหนึ่งเนี่ยศึกษาคติความเชื่อของบรรพบุรุษคนจีนฮกเกี้ยนเรื่องความเป็นเทพกับความเป็นมนุษย์ของม้าทรงที่ปฏิบัติการในพื้นที่พิธีกรรม สอง ศึกษาม้าทรงในมิติสัมพันธ์ทางวิญญาณและกระบวนการกลายเป็นม้าทรงที่ก่อเกิดความเป็นเทพกับความเป็นมนุษย์ สาม ศึกษาบทบาทของม้าทรงช่วงภาวะพิเศษกับภาพแทนในความเป็นเทพเจ้า ความเป็นมนุษย์ต่อการปฏิบัติในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อมานะคะ เขาก็ได้สรุปและอภิปรายผลว่า หนึ่งเลยคติความเชื่อของบรรพบุรุษคนจีนฮกเกี้ยนนะคะ เรื่องความเป็นเทพเจ้ากับความเป็นมนุษย์ของม้าทรงที่ปฏิบัติการในพื้นที่พิธีกรรม จากการศึกษาเนี่ยพบว่าม้าทรงค่ะ เป็นผู้ที่องค์เทพคัดเลือกด้วยสาเหตุต่างๆนะคะ และก็มีการใช้ร่างกายของมนุษย์นะคะ ประทับร่างทรง เพื่อเป็นตัวกลางติดต่อระหว่างมนุษย์กับองค์เทพในการประกอบพิธีกรรมนะคะ โดยมีกิมซินนะคะ ประติมากรรมรูปเคารพนะคะ ทำหน้าที่เสมือนสมมุติเทพ เป็นตัวแทนของเทพเจ้านั่นเองค่ะ สองนะคะ ม้าทรงในมิติสัมพันธ์ทางวิญญาณ แล้วก็กระบวนการกลายเป็นม้าทรงที่ก่อให้เกิดความเป็นเทพกับความเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะ จากการศึกษาเนี่ยเขาพบว่ามิติและปฏิสัมพันธ์ทางวิญญาณที่ส่งผลต่อการกำเนิดของม้าทรงในพื้นที่พิธีกรรมระหว่างช่วงการประทับทรงดวงวิญญาณของเทพนะคะ เข้าไปครอบครองแล้วก็มีอำนาจควบคุมจิตวิญญาณและทับซ้อนภายในพื้นที่ร่างกายของมนุษย์ คนทรงนะคะจึงเป็นคนกลางทำหน้าที่สื่อสารกับวิญญาณองค์เทพ ให้องค์เทพเนี่ยลงมาสร้างบารมีแล้วก็เชื่อมโยงให้เกิดกระแสจิตในการเข้าประทับทรงค่ะ สามนะคะ บทบาทของม้าทรงช่วยภาวะพิเศษนะคะ กับภาพแทนในความเป็นเทพกับความเป็นมนุษย์นะคะ ต่อการปฏิสัมพันธ์ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จากการศึกษาจะพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาพตัวแทนนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ขององค์เทพเสมือนเนี่ย เป็นการลอกเลียนแบบความเป็นอัตลักษณ์ที่ปรากฏปัจเจกลักษณะเฉพาะของความเป็นเทพ โดยมีกิมซินนะคะ แสดงความเป็นอัตลักษณ์ มีม้าทรงเป็นผู้ถอดแบบความเป็นเทพในร่างมนุษย์นะคะ ม้าทรงเนี่ยจึงเป็นภาพลักษณ์ของความเชื่อที่มี ลักษณะพหุเทวนิยมค่ะ ความเป็นเทพ ความเป็นมนุษย์ของการเป็นม้าทรงนะคะในเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งม้าทรงเนี่ยจะแสดง อภินิหาร ต่างๆนะคะ เป็นการรับเคราะห์กรรมแทนมนุษย์ตามหลักพุทธศาสนานะคะ มหายานจนนำไปสู่ความเชื่อศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ผลการศึกษาดังกล่าวนะคะ จะเห็นว่า ปรากฏการณ์ของม้าทรงนะคะ ในความเป็นเทพเจ้าเนี่ย หรือความเป็นมนุษย์นะคะ ในพื้นที่พิธีกรรมงานประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตนั้นนะคะ เกิดขึ้นจากความเชื่อค่ะ ความศรัทธาที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือกิมซินนะคะ จนนำไปสู่พิธีกรรม หรือว่าการสักการะบูชานะคะ เพื่อ แสดงออกถึงความเคารพหลากหลายรูปแบบนะคะ ผลการศึกษาม้าทรงที่มีการใช้ร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะ ในเชิงสัญลักษณ์ ด้วยการแสดงออกถึงอภินิหารต่างๆนะคะ สอดคล้องนะคะกับบุญมีนะคะ เขาก้าวอ่างถึงว่ามิเชลเนี่ยมีการมองว่า มนุษย์ใช้ร่างกายในฐานะตัวแทน หรือสื่อแทน สิ่งของความหมายนะคะ เชิงพิธีกรรมแล้วก็สัญลักษณ์ ร่างกายเนี่ย จะเปลี่ยน ฐานะจากสัญลักษณ์มาเป็นสัญญาแทนนะคะ ด้วยวิธีการแบบจุลภาคของอำนาจนะคะ ลักษณะการควบคุมพฤติกรรมครอบงำนี้นะคะ ทำงานของวินัยในมิติของเวลา อำนาจเนี่ยจะทำงานเหนือร่างกาย อย่างได้ผลก็คือว่าร่างกายเนี่ย ยอมต่อการควบคุมต่อเนื่อง ในช่วง เทศะนะคะที่ประสานไปกับพื้นที่และการเคลื่อนไหว ของร่างกาย กิริยาท่าทางนะคะ กระบวนการอันซับซ้อนที่ตัวตนในพื้นที่เฉพาะเจาะจงนะคะ นอกจากนี้นะคะ ฟูโก้เนี่ยก็ยังแสดงให้เห็นว่าปัจเจกชนนะคะ ซึ่งสังคมสมัยใหม่เนี่ยทำให้เข้าใจว่า มีอิสระเสรีของตนเองที่เรียกว่าอัตบุคคล แท้จริงแล้วอะค่ะ จะเป็นมายาภาพที่ประกอบสร้างขึ้นด้วยเครือข่ายของอำนาจทางสังคม และวาทกรรมก็คืออัตบุคคลเป็นเพียงการสวมบทบาทในตำแหน่งแห่งพื้นที่เฉพาะนั้นนะม้าทรงจึงสวมบทบาทความเป็นเทพในฐานะพื้นที่ร่างทรง ซึ่งเป็นการกดทับด้วยอำนาจขององค์เทพที่ประทับทรงเพื่อตอบสนองต่อ ความ ต่อปรากฏการณ์นะคะทางสังคม วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณี เพื่อที่จะสืบทอดนะคะความต่อเนื่องแล้วก็ธำรงทางอัตลักษณ์ในพื้นที่ของพิธีกรรมนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะวิดีโอเกี่ยวกับม้าทรงกันนะคะ
ภาพม้าทรงที่กำลังใช้มีดฟันร่างกายตัวเองอยู่นี้เป็นหนึ่งในพิธีกรรมในเทศกาลกินเจที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะจังหวัดในภาคใต้อย่างเช่นที่ภูเก็ตสงขลาและตรังหากสังเกตจะพบว่าการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของม้าทรงกับอาวุธประจำกายมีทั้งการเอาเหล็กแหลมและศาสตราวุธต่างๆมาแทงปากแทงคอและอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อ
ภาพม้าทรงที่กำลังใช้มีดฟันร่างกายตัวเองอยู่นี้เป็นหนึ่งในพิธีกรรมในเทศกาลกินเจที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะจังหวัดในภาคใต้อย่างเช่นที่ภูเก็ตสงขลาและตรังหากสังเกตจะพบว่าการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของม้าทรงกับอาวุธประจำกายมีทั้งการเอาเหล็กแหลมและศาสตราวุธต่างๆมาแทงปาก แทงคอและอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย
ที่อยู่คู่กับคนไทยเชื้อสายจีนกับเทศกาลกินเจมาเนิ่นนาน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อ ที่อยู่คู่กับคนไทยเชื้อสายจีนกับเทศกาลกินเจมาเนิ่นนาน
เทศกาลกินเจหรือเทศกาลกินผักส่วนใหญ่จะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีน
เทศกาลกินเจหรือเทศกาลกินผักส่วนใหญ่จะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีน
โดยเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกที่หมู่บ้านไล่ทูหรือกระทู้
โดยเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกที่หมู่บ้านไร่ทู
ของจังหวัดภูเก็ตในปัจจุบันซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนมีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องเทพเจ้าที่คุ้มครองประจำหมู่บ้าน
หรือกะทู้ ของจังหวัดภูเก็ตในปัจจุบัน ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนมีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องเทพเจ้าที่คุ้มครองประจำหมู่บ้าน
จึงได้มีการอัญเชิญเทพเจ้าให้มาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วกันผู้ที่ศรัทธาจะสละกิจโลกียวัตรบำเพ็ญสมาธิถือมังสวิรัติบริโภคแต่ผักผลไม้งดบริโภคเนื้อสัตว์ทุกชนิด
จึงได้มีการอัญเชิญเทพเจ้าให้มาคุ้มครอง ให้อยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วกันผู้ที่ศรัทธาจะสละกิจโลกียวัตรบำเพ็ญสมาธิถือมังสวิรัติบริโภคแต่ผักผลไม้งดบริโภคเนื้อสัตว์ทุกชนิด
รวมทั้งผักประเภทหอมกระเทียมและผักซึ่งมีกลิ่นฉุนบางชนิดด้วย
รวมทั้งผักประเภทหอมกระเทียม และผักซึ่งมีกลิ่นฉุนบางชนิดด้วย
ในส่วนของม้าทรงจะมีการแสดงบุคลิกลักษณะของเทพเจ้าแต่ละองค์ซึ่งจะแตกต่างกันออกไป
ในส่วนของม้าทรงจะมีการแสดงบุคลิกลักษณะของเทพเจ้าแต่ละองค์ซึ่งจะแตกต่างกันออกไป
การแสดงอิทธิฤทธิ์เมื่อเข้าทรงแล้วบางครั้งจะคว้าอาวุธออกมาร่ายรำฟาดฟันทิ่มแทงร่างกายตนเองโดยผู้ที่เป็นม้าทรงจะไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด
การแสดงอิทธิฤทธิ์เมื่อเข้าทรงแล้วบางครั้งจะคว้าอาวุธออกมาร่ายรำฟาดฟัน ทิ่มแทงร่างกายตนเองโดยผู้ที่เป็นม้าทรงจะไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด
เชื่อกันว่าเทพเจ้าเหล่านั้นรับความเจ็บปวดแทน
เชื่อกันว่าเทพ
นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการเข้าทรงของเทพเจ้าจะช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนโรคภัยต่างๆและมีความเจริญในหน้าที่การงานแก่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างไรก็ตามการเป็นม้าทรงจะต้องได้รับความเห็นชอบจากเทพเจ้ามาประทับร่างทรงและกระทำทุกอย่างในพิธีโดยผ่านร่างทรงหรือม้าทรงนั้นๆต้องรักษาศีลอย่างเคร่งครัดถ้าเป็นม้าทรงหญิงหากอยู่ในช่วงมีรอบเดือนจะห้ามทรงเด็ดขาดซึ่งผู้ที่จะเป็นม้าทรงได้สิ่งสำคัญจะต้องเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมและจะต้องรักษากายใจให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ ทีมข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน